เลือกมาหนึ่งซองครับ เอ็ม จี แอล ศูนย์สี่ ครับคำถามของคุณมีอยู่ว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่า สถานการณ์โรคระบาดยังไม่ดีต้องไม่ยังไม่ต้องมีการประกวดนางงามก็ได้ อีกครั้งนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่า สถานการณ์โรคระบาดเนี่ยยังไม่ดี ยังไม่ต้องมีการประกวดนางงามก็ได้
ค่ะสำหรับลูกศรนะคะ ลูกศรมองว่าการประกวดความงามหรือการประ สื่อบันเทิงต่างๆนะคะ สามารถจัดทำได้นะคะ โดยทำตามหลัก ดับเบิลยู เอช โอ อย่างถูกต้องค่ะ ลูกศรก็ลูกศรเชื่อว่าสามารถจัดการประกวดนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเศรษฐกิจต้องการการขับเคลื่อนด้วยสื่อบันเทิงต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องลูกศรครับ คำตอบของลูกศรอาจจะเป็นลูกศรพุ่งโดนใจหลาย ๆ คนนะฮะ มาถึง เอ็ม จี แอล